นะคะสิบหกเราอยู่ตรงนี้ สิบเอ็ดเราอยู่ตรงนี้นี่คือบ้านไงที่คุณครูบอก
อืม
เห็นไหมแล้วพอทีนี้มาวางนี่เราวันนี้เราวางทั้งหมดเลย นะคะ
อันนี้คือสิบเจ็ดใช่ไหมคะ
หนึ่งสอง
ค่ะ
สิบเจ็ดและอันนี้คือ
ไม่ใช่อันนี้คือเจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่คือเจ็ดที่ครูทำให้เจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดอ่ะเจ็ด เจ็ด
แล้วก็สิบจะได้เข้าใจนะ
สิบอ่าเป็นกากบาท
สิบสาม
สิบสามสิบสามเลขดี
นะคะสิบหก สิบหกเห็นไหมคะ
หกค่ะ ค่ะ
สิบสอง สิบสองถึงเราจะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่เราก็มีความมั่นคงเพราะว่าเราทำไมเรามีครบสามเสาเลย
อือหือ
เห็นไหม แล้วนี้ก็ สิบห้า
แปด
สิบห้าคือเลขดี
เด็กค่ะเป็นสุภเคราะห์ไงคะมันจะต้องกำลังใจ
ค่ะ
มันเกินเกินสิบขึ้นไปเนี่ยดีหมดดีหมด
ถือว่าดีหมด
เอ็ดอันนี้สิบสี่เขียนบ้างเขียนเองก็ได้
นะคะ เขียนเองก็ได้ค่ะเขียนไว้
สิบสี่อันนี้
อันนี้คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของโหรหลวงเจ็ดตัวสี่ฐานของพี่สันเนี่ยตรงนี้สิบสามเราดูตรงนี้เป็นหลักก่อน
อืม สิบสามก็ดี
เสาเสาของเราเนี่ยเห็นไหมมีเสาโคงเคงนิดนึงเห็นไหมหูเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เก้าไม่ดี
โอเค
โคงเคงหมดเลยเพราะฉะนั้นเรามาดูเสาเรือนของเราก่อน สิบสาม แปด สิบเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเป็นกากะเป็นนี่หมดเลยเป็นเป็นกลมๆแต่ว่า เห็นไหมไม่มั่นคง เนี่ยมีกากบาท เห็นไหมคะแล้วเราก็มาวาง ของเราเนี่ย หลังคา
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 เริ่มอยู่เป็นแล้วหลังคา
สิบสาม สิบสามถือว่ามีหลังคา
แหลมข้างบน
ชีวิตอยู่สุขสบายเอ๊ะอันนี้เราเคยเรียนเราเคยบอกเนี่ยตอนที่เรียนในห้อง
หลังคากลม
จำไม่ได้ผมเคย
เหรอ
ไม่ใช่ครู
จำที่ไหน
สิบหก
อันนี้ต้องกลมเพราะสิบ
ต้องกลม
ไม่ไม่
สามมีหลังคา
สิบสามสิบสามเป็นหลังคาเกินเกินบาปสุภเคราะห์ไงคะเป็นสุภเคราะห์ไม่เป็นบาปเคราะห์
ก็เป็นกลม
เออเป็นกลมเออถูกต้องเป็นวงก็เถียงอีกโทษที ต้องเป็นกลม
ต้องมีต้อง
ถ้าเป็นแล้ว
ต้องมี
ต้องมี
ถ้าเป็นแล้ว
ต้องมีเป็นแล้วเก่งนะ นะคะสิบหก
ค่ะ โอ้ชอบ
สิบสอง สิบเอ็ดโหยคนแต่คนนี้สบายมากเลยในชีวิตเห็นไหม
อืม
เห็นไหม
มีหลังคาและอย่างน้อยก็
สิบสี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด
มีหลังคาคลุมกะลาหัวค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อน
ใช่ป่ะ
สิบสาม
อันนี้สิบสาม
คิดผิดหรือเปล่า
สิบหก
สิบหก
สิบสองแปดอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นกากบาท
หลังคารั่วนิดนึงค่ะ
แล้วก็สิบสองแต่เขาก็มีหลังคาเขาครึ่งหลังก็เหมือนคืนนี้คือระเบียงไง
อ๋อก็ก็ก็จบแล้วล่ะ
ใช่ไหมสิบหก
มีฝนสาดนิดหน่อย
เดี๋ยวนะมันคืออะไรวะใหม่
สิบสาม
ทำให้พี่สันทำยังไงสิบสามกลมๆ
สิบหก
สิบหกกลมๆสิบสองกลมๆแปดเป็นกากบาทสิบเอ็ดกลมๆสิบสี่อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้นี่เขามีบ้านครึ่งหลังเขาก็อยู่ได้
กลม บาท
มีทั้งหลังคาแต่ว่าพี่สันจะทำไมอะ
อืม อันนี้ไม่มี
วิถีชีวิตจะอยู่ไม่นิ่งเลยเพราะทำไมว่าไม่มีเสานี้คนเราต้องมีสามเสา เพราะเสานี้มีบ้านครึ่งหลังสุขไม่เต็มที่อาจจะมีกระท่อมอาจจะไม่มีคฤหาสน์แค่นั้นเอง
ต้องมีผู้มาเสริมค่ะต้องตรวจดวงก่อนใช่
ต้องมีผู้มาเสริมเราแฝงมาแล้วก็มาประกบ นะคะ เนี่ยอันนี้ก็คือเสาบ้านเราเสาสิบสามแต่ว่าเสากลางเป็นราหูไปหน่อยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืม
แล้วก็เสาสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเป็นแปด
ราหูมี มีไหวพริบดี
แต่ว่าครึ่งหลังก็โอเคครึ่งหลังก็ถือไม่มีฝนตรงนี้เป็นระเบียง ตรงนี้เป็นตัวบ้าน
ถ้าฝนตกก็มาหลบด้านนี้นะคะ
มาหลบด้านนี้นะคะ นะคะ
ของเราฝนตกหลบอยู่ในคาน
เออ อันนี้สบาย
เชียงหวนมาดูในนี้ด้วย
อันนี้มั่นคงนะ มั่นคงนะ แต่เหนื่อยถามไหมมั่นคงนะแต่มันเหนื่อย
มันเหนื่อยตอนที่เราทำงานไงช่วงช่วงจังหวะเรา
ใช่แต่พอเรานั้นก็จะผ่านแล้ว
อาชีพการงาน
ทำงาน
ก็ผ่านใช่
เหนื่อยของพี่
งานเหนื่อยเดินทางตลอด
อ่ะอันนี้ได้ครบแล้ว เราถึงตรงไหนละ
อ่าถึงตรงอันนี้หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะคะ ทีนี้พวกตัวนี้
ตัว
แปด ราชาโชค
ล่าง
ตรงนี้ตรงนี้กำลังของดังดาว
อันนั้นคือกำลังดาว
ทีนี้เรามาดูนะคะ
ค่ะ
มาดู เรา เรารวบรัดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูทีละอันวันหลังเนาะ
ค่ะ
ไป ไป ไปซีล็อกอันนี้ก่อนแล้วเราก็มาพยากรณ์ใหม่
ค่ะ
นะคะ อันนี้เอาลวดก่อน ลวดให้ก่อนว่าจะตรงไหนมีความหมาย เราก็มา เราจะมีทั้งหมดแค่เจ็ดตัว เราก็เอาพศเราตั้งนะคะ เบรกได้นะคะ สิบเอ็ด ใช่ไหม พศสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สิบเอ็ด นะคะ ปีนี้หกหก นะคะเท่ากับ
สี่สี่เอ้ยห้าห้า
ห้า จะสี่สี่จะอายุน้อยเกินไปแล้ว
เกิดเดือนอะไรอ่ะเกิดเดือนอะไร
มกรา
มกราอ๋อ
มกราห้าห้าเต็มไปห้าหกนะคะ
เป็นย่างห้าหก
เราก็มาดูห้าห้า ห้าห้า
ไม่ไม่ไม่ดูอายุย่างเหรอคะเพราะว่าเกินมกราละ
กันนี้เขาห้าสิบห้าเต็มพอดีเป็นห้าหก
อ่า
ห้าหก
ห้าหกห้าหกค่ะ
ก็ต้องดูห้าหก
มีห้าหก
ห้าห้าไปห้าหกนะคะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
อ่า ห้าสิบหก น่าจะตรงนี้ราหูเนาะ เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเจ็ดสี่แปดเป็นห้าห้า
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด เจ็ด
ยี่สิบเอ็ด
เจ็ดห้า เจ็ดหกสี่สองสี่เก้า
เจ็ดหกสี่สอง
เจ็ดแปด ห้าสิบหก ตรงนี้พอดีเรานับแบบนี้นะคะ
แปดห้าหก
เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ดหกสี่สิบสอง
เจ็ดเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า
เจ็ดแปดห้าสิบหก
เจ็ดแปดห้าสิบหกอยู่ตรงนี้พอดี
พอดีเลย
อยู่ตรงนี้พอดีเลย
ก็ตกเลขสิบสอง
ราหูเลย
ใช่
ต้องใช้สมองปัญญา
ถูกต้อง แต่เราก็มาดูก่อนว่าราหูเราอยู่
ปฏิภาณไหวพริบ
ปีนี้ราหูเราอยู่ตรงไหน
ค่ะก็ต้องไปดู
ราหูดีไหม ปีนี้ดวงเมืองราหูเคลื่อนดีนี่ แล้วเราฐานราหูเราตรงตัวอะไร เรามาดูตัวหลักก่อน ดูเลขสามกำหนดตัวเรา
ค่ะ
ตัวตรงไหน
นะคะ แล้วก็สอง สองอยู่ตรงไหน ไอ้สามมันมีสองตัวค่ะ ตรงนี้ นี่ นี่
กันมะ
เราดูตัวเรา
เราทำงาน
เราจะดูตรงนี้เป็นหลัก ดูปีเป็นหลักก่อน ความหมายเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันคราวหน้านี้เราเจาะเลยก่อนนะ เอาแบบสรุปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะทีละขั้นทีละขั้นทีละตัวใหม่นะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราดูทุกตัวแล้วพ่อแม่อะไรอะไรยังไงแล้ว
ค่ะ
แล้วทีนี้เรามาสอง สองอยู่ตรงไหนอีก สามสี่ห้า สองอยู่ตรงนี้ สองอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนี่สุภาพ อ่า นะคะ แล้วเจ็ดอยู่ตรงไหน เจ็ดอยู่ตรงปิตา เจ็ดอยู่ตรงปุตตะ เจ็ดอยู่ตรงนี้ อ่า ทาสี เพราะฉะนั้นเรามาดูนะคะ เรามาดูเลย ความหมายของดูเรามาดูนี้ก่อน อันนี้เป็นวันใช่ไหมรู้นะคะเป็นวัน
ค่ะ
วัน
แล้วก็
วันพุธ
เดือนปี
เดือน เดือน
เดือนสาม
เดือนสาม
เดือนสามเดี๋ยวนะเดี๋ยวครูจะดู
สามเมื่อกี้สุกัมมะ
แล้วก็ สุกมะนะคะแล้วก็ปีสิบสอง
มัชชิมา
เดี๋ยวได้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 
มองไม่เห็นเรามั่วเอา
โอเคเนี่ยเราก็ต้องมาดูอย่างนี้นี่โยงโยงโยงสาม
สามอยู่เลยบ้าง
สามอยู่นี่
ตนุ
ธนุ
กัมมะ
กัมมะสอง
มัชฌิมาใช่ไหมคะ
สองใช่ค่ะ
อันนี้
สองนี้โยงนิดนึงนะแล้วก็สองอยู่ไหนอีกอ่ะนี่ ตรงนี้นะคะเดือนรู้ใช่ไหมคะเดือนเริ่มจากตรงนี้ธันวาพอรู้ไหม
ทำไมโยงสองอะคะ
สองชนสองค่ะเราต้องดู
สอง
อันนี้คือช่องช่องเนี้ยช่อง
สอง ช่องนี้ดูนี้เพราะปีนี้ตรงนี้เป็นหลัก
เอาดูช่องนี้ทั้งหมดค่ะ
เพราะปีนี้เราต้องดูทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็โยงเจ็ด เจออะไรบ้างต่อ เจ็ดอยู่ไหนอีกตัวนึง
อืม แหม่มช่วยหา
หกเจ็ดนี่เจ็ดนี่อ่า
นี่ค่ะ
แล้วก็ นะคะ เราดูรู้อายุและ เดือนทีนี้เดือน เดือนธันวาตรงนี้นะคะธันวาไม่เป็นไรเดี๋ยวครูเขียนให้มกรา กุมภา มีนา
โอ้โห
เมษา
งั้นเขียนให้ใหม่ดีกว่า
เต็มไปหมดเลย <laughs> อายุ
ลงแผ่นเลยลงแผ่นเลย
แผ่นมันมองไม่เห็น <laughs> ไม่ได้เอาแว่นมา
โอ้งั้นเอากระดาษขาวเลยพี่เอากระดาษขาวเลยเขียนตัวใหญ่ๆตั้งดวงเลยได้ไหมคะ
ได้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 ค่ะได้ได้ได้
สามสองเจ็ด
ว่าดำน้ำได้
นี่
พี่ตั้งดวงคร่าวๆเลยตั้งใหม่
อ่ะแบบนี้เหรอคะ
อ่าตั้งใหม่แบบนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะโยงเฉพาะอันนี้จะได้ง่ายอย่างบัวเนี่ยพอรู้
หนึ่งสองสาม
ด้วยหนึ่งเอ้ยสี่สามหนึ่ง
ไอ้
ตั้งแบบนี้ป่ะคะ
ดวง ดวงดวงที่อยู่ในโทรศัพท์มือถืออยู่ไหน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาเอาดวงนั้นมาโยงดีกว่า ไม่ต้องมานั่งจด
เออใช่ใช่แต่ละ
สอง
นั่งจด
คนมันแต่ละคนใช่ไหม
เออไปนั่งจด
ห้า
เออ
ทำไมเอาดวง
อ่ะพี่สัน
เจ็ด
เอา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 ดวงจากมือถือนั่น
อ่าเนี่ยพี่สันตั้งให้
เราก็
แหละแล้ว
สามหนึ่ง
ไม่ต้องมานั่งจด
อืม เออใช่เดี๋ยวจะตั้งนี้
เพราะมันเห็นด้วย
ใช่ใช่
สองนี่ให้ให้ทำยังไงคะ
ตั้งไปทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ
ตั้งไปทั้งหมดเดี๋ยวครูจะพยสอนจากในนั้นให้
โอเค
ตั้งดวงใหม่
สอนจากตรงนี้มันเห็นง่ายกว่าพี่วอ
แต่เอาเฉพาะปีนี้ปีเดียวที่เราโยง มันจะง่ายไม่เลอะเทอะ
คือ
ค่ะ
นะคะ
เครื่องพี่วอเข้ายังไงอ่ะ
สอน
สาม
เอาบอก แอปเนี่ย
อืม
ตั้งดวงจากตรงนี้แล้วตอนโยงแล้วนี่มันเห็นมันเห็นชัดกว่า
เดี๋ยวตอนโยงจะง่ายมันจะจดปุ้งเลยอะตั้งตั้งของน้องเขาก่อน
ของพี่
ของน้องเขา
ตั้งใจนั้นใช่ไหม
มันมันจะง่ายกว่าตอนตอนสอนอ่ะเพราะเพราะเพราะมันนั่นผมต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ใช้เทคโนโลยี
เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดอะชั่วโมงต่อไปครูจะให้จดทีละตัวแล้วนะเพราะเดี๋ยวเอาไปซีล็อกเนี่ยจะมีในนี้เดี๋ยวจะสอนให้วันนี้อะไรยังไงนะคะ เร็วไปไหม
ในคนละโชคไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่เพ
พอดีสมองดีค่ะ
อ้าวเกิดวันที่เท่าไหร่
สิบเอ็ดสิบ
WhatsApp
พี่เกิดพี่เกิดวันที่เท่าไหร่
สี่ สามสิบเอ็ดมกราหนึ่งหนึ่งค่ะ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดโอ้ยอายุเท่าเดียวกับผมเลยสามสิบเอ็ดมกรา
เท่าใครคะ
เท่ากับพี่สาว
ผม
อ๋อเราปีเดียวกันเหรอคะ
ใช่ปีวอก
ไม่ข้าพเจ้าเป็นพี่
ของเขาแกะ
แก่เดือน
เกิดเกิดต้นปีของผมเกิด
แก่
เอ๊ะ
เกิดปลา
แก่
ไอ
ยปี
เดือน
ตัวใบพยากรณ์มันอยู่ตรงไหนนะ อ๋อนี่ไง
สี่สี่สี่สามหนึ่งใช่ป่ะ
สี่สามหนึ่ง
นี่ไง
สี่สามหนึ่ง
อ่า
นี่ไง
ค่ะ
สี่สามหนึ่ง
ใช้สอนจากตรงนี้แล้วจิ้มมันง่ายกว่า
อ่า อ่า เราก็ห้าสิบห้า ลงไว้ก่อนลงก่อนอันนี้เราจะดูของเราเองเราเอาปีนี้เป็นหลักห้าสิบหกเขียนอายุ
รหัส
อ๋อค่ะ
เลยค่ะ
ห้าสิบหก
วันที่วัน
อันเนี้ยก็ยังห้าสิบห้าอยู่เลยไปห้าสิบหก
วันที่หกสิบห้า
เอาห้าสิบห้าเต็มไปห้าสิบหก นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาดู
ห้าสิบหกปี ทำต้นหกสิบหก
ดินสอดินสอดูสามนะลงให้ลงสาม
ชอบตรงนี้มันจิ้มแล้วมันมันมันโยง
สามเจ็ด อ่า
อ่า
มันไม่เปลือง
พี่กดของพี่เลยเดี๋ยวหนูบอกให้
อืม นี่ไง
ของพี่เขามีอยู่แล้วเพราะพี่แดงเขาทันสมัยอยู่แล้ว
อ๋อพี่เขามีพี่จำได้
ทันสมัย
พี่เขาทันสมัยของพี่เขาตอนนี้เขาเท่าไหร่นะอายุ
อายุหกสิบเจ็ดต้องย่างหกสิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามหกสี่หกห้าหกหก
หกเจ็ด
หกเจ็ดตอนนี้
จิ้มหกเจ็ดเลยค่ะ
นี่ไง
อืม
นะคะ
หกห้า
หกเจ็ดดาวพฤหัสโอ้ดาวพฤหัสดีพฤหัสเลื่อนแล้ว
ก็ดีสิ ดีสิ
นะคะ
ไม่เคยดูเลยนะมีจริงๆแต่ว่าไม่ได้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา
ค่อยๆฝึกพี่
เอาตรงนี้ก่อนเนี่ยพี่เนี่ยของพี่นะ
เพราะเพราะอย่างนี้มันดูง่ายนะจะบอกให้
งาน แล้วก็ บริวารผู้หญิงคุณแม่หรือบริวารผู้หญิงส่งผลดีทั้งหมด
อุ้ย
อืม
นะ
ต้องหมอปีปีนี้พี่เขาเกี่ยวกับเรื่องงานน่าจะรู้
เนี่ยเนี่ย
ผมรหัส
โอ้ที่ ที่คุณนั่น
ใช่
เรื่อง
ว่า
ใช่พี่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวหนูบอกให้
เรื่องงานรุ่งตรงตรงเลยเพราะถ้าจิ้ม
แฟน
นะคะสาม
จิ้ม
ต้องต้องไปจิ้ม
จิ้มโดนตรงเนี้ย
สาม
ที่ไหนบ้างล่ะคะเนี่ย
ต้องลงทุนละโชค
สามตัวตน
อ๋อ
ต้อง
ต้องเสียเงิน
อ๋อยังไม่ได้
แล้วก็สาม
เสียเงิน
ยังไม่ได้ลงค่ะ
เออก็เสียเงินแล้วให้เขาก็ได้ให้พี่ก็ได้
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าพี่คิดว่าพี่จะใช้พี่ค่อยนั่นอย่าเพิ่งไปซื้อเลย
ใช่
ถ้าคิดว่าเฮ้ยตัวเองจะต้องดูจริงๆแล้วค่อยนั่นอันนี้คือคือผมว่า
พี่
ผมชอบสอนวิธีลัด
ใช
พี่พี่ชอ่บเรียนแล้วพี่ซื้อไปเรื่อยแต่ไม่ได้ใช้
การเปลี่ยนแปลงเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเรามาดูห้าสิบหก
ขำตัวเอง
ค่ะ
นะคะห้าสิบหกเนี่ยหมายเลขสามสามเป็นหลักนี่เห็นไหม เดือนเมื่อกี้ครูเขียนให้เดือน
อ๋อ ดูง่ายเลยนะ
ใช่ เดือนดูแค่นี้นะคุณจะบอกให้เวลาเราพยากรณ์เราไม่ดูเยอะแล้วเราดูแค่นี้ ปีนี้เราดูแค่นี้
อ๋อจะดูเฉพาะแท่ง
เราอย่าไปยุ่งกับคนอื่น
ดูเฉพาะแท่งปี
คือเราดูทั้งหมดก่อนว่าตัวเราเป็นยังไงแล้วเราดูเฉพาะเดือนเดือนกับปีแค่นั้น
ค่ะ
นะคะพยากรณ์ตอนนี้อยู่ฐานราหู
อันนี้
นะคะอยู่ฐานราหูเนี่ยเขียนเลยห้าสิบหก
อ่าหนึ่ง
แต่ในโปรแกรมของไมโครลามันจะบอกอายุด้วย
ฐาน รา หูก็คือฐานสิบสอง
อันนี้ก็บอกนะพี่บอกอายุแล้วยัง
บอก อันนี้บอก
นี่บอกตรงไหนอะ
บอก พี่สันทำให้หน่อย
พี่อะตั้งเครื่องคือมันมันอยู่ที่การตั้งค่าเครื่อง
นี่ไงของเนี่ย
เอาตั้งให้
บอก
เขาจะบอกเนี่ย
หน่อยเลย ตั้งให้หน่อย
บอก
พี่พี่พี่เนี่ยเนี่ย
บอกมันอยู่มันอยู่ที่การตั้งค่าเครื่อง
นี่ไงห้าสิบห้าปี ห้าสิบห้าปีสามเดือนหนึ่ง
โอ้โหพี่ไม่ได้ตั้ง
พี่ชอบเลขไทยเลขอาราบิก
วัน
เอาเลขเลขไทยดีกว่า
เลขไทย
เอาเอาเครื่องแบบเนี้ยแต่ว่าตั้งตั้งอายุอะเป็นเลขไทยได้ไหม
ฐานสิบสองเห็นไหมคะพอฐานสิบสองเรามาตรงเลขเจ็ด
ไม่ได้คือตรงนี้มันจะต้องเป็นตั้งเลขไทยก็เลขไทยเลขอา
ตรงกับ
อ่าโอเคโอเค
ราบิกผมว่า
เอา
เราจะ
เลขไทย
เลขไทย
เจออะไรบ้าง
มันเก๋ดิ
เลขไทย
เขาบอกว่าเลข
มัน
เลข
เจ็ดของ
มันดู
ไทยมันดูสวย
เรานั้น
เออมันดูเก๋
เราจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเห็นไหมเจ็ดตรงนี้คืออะไรเจ็ดตรงนี้คือราหูการเริ่มต้นแบบไม่คาดคิด
น่ะ เริ่มต้น
นะคะปุตตะคือสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น
ซื้อจังอะแต่ไม่ได้ใช้เนี่ย
แล้วก็ กับผู้ชาย
อืม เริ่มต้นใหม่ๆกับชาย
กับผู้ชายไม่ใช่ไม่ใช่แฟนนะมันอยู่คนละช่องกับปัตตานีเขาบอกว่าจะมีบริวารผู้ชายหรือจะมีผู้ชายเนี่ย
อ๋ออ๋อ
มาชักชวน
เข้ามาชักจูงชักนำ ให้เราทำอะไรก็แล้วแต่เราก็มาดูที่ฐานมัน
อืม
เนี่ยมาเรียนโหราศาสตร์
เป็นฐานสิบสาม แล้วก็ใช้สติปัญญาแล้วก็ค่อยๆคิดมันก็จะผ่านได้
ค่ะ
เพราะว่าปีนี้เราเป็นฐานราหูแต่ราหูของเราดีไหมดี นะคะแล้วสองคือคู่ครองใช่ไหมเราชนคู่ครองคู่ครองชนสุภะแล้วคู่ครองก็ไปชนโภคาอ่า
ผู้ครอง
ขอโทษที
สุภะ
สามีจะทำธุรกิจใหม่ๆให้บ้านใหม่ให้รถใหม่นะคะ
ทำมาเลยที่รัก
ใช่ไหมเนี่ยเพราะว่าสอง
เออ
ทำมาเลยที่รัก
สองตกอะไรสองตกเห็นไหมคะสองของเราเนี่ย เห็นไหมมาตกราชาโชคสุภะ
โอ้ดี
เห็นไหม
สงสัยจะได้มรดกพี่
ตรงนี้ตรงนี้ใช่
แม่เพิ่งตาย
ไม่จริงเหรอ
ถูกต้องถูกต้องได้
จริง
ตายนานยัง
ได้โภคาบ้านใหม่รถใหม่สิ่งใหม่
ตายเนี่ยมกรา
อ๋อหลายเดือนแล้ว
ๆสิบเอ็ดสี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขากำลังทำอยู่เกี่ยวกับ บ้านที่อยู่อาศัยมั้งใช่ไหม
เขามีแค่กันสองคนพี่น้องค่ะก็คง
สอง
อ๋อของสามีใช่ไหม
เนี่ยแหละ จะของสามีนะคะ
นะคะ
อ๋ออ๋อนึกว่าแม่เรา
ป้าป้าแม่ยังอยู่
แล้วทีนี้สามมัชฌิมาการดำเนินชีวิตก็มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ๆ
ว่าทำไมถึงไม่บอกใคร
อืมอืม
เขาบอกมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่ๆตัดสินใจอะไรใหม่ๆเนี่ยได้อย่างที่คิดแน่นอน
อืม
นะคะทีนี้เรามาดู พอเรารู้ว่าปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูจะเกิดเดือนไหน
สิ่งใหม่
เมษาพฤษภา
อืมถ้าได้มรดกก็ดี
มิถุนา
แต่สามีไม่ค่อยอยากได้อะไรเลยโดยนิสัยไม่อยากได้อะไร
กรกฎา สิงหา กันยา ตุลาพฤศจิกา นะคะเราก็จะมาดูละทีนี้เราดูแล้วปีของเราเนี้ยตกราหูแล้วใช่ไหม
คือคือคืออายุครบเท่าไหร่เนี่ยเราจะเริ่มเดือนที่ตรงอายุ
เดือนที่ตรงนั้นใช่
อัน
เดือน
ดูปี
นี้
เกิด
ตรงนั้นแล้วก็ไปเดือนที่เดือนของเรา
เดือนเดือนเกิดเดือนสมมุติว่าอายุห้าสิบหกตกนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มกราก็จะเป็นอันนี้
ไม่ไม่ค่ะ
เอ้ยธันวาธันวาเป็นอันนี้ไหม
ไม่เป็นอันเดิมแต่เราจะไปดูว่าในแต่ละเดือนดูทุกเดือนในปีนั้น
แล้วเราเราเริ่มมกราที่ไหน
มกราตรงไหนคะ
เริ่มกลามกราเหรอคะธันวามกราเดือนตรงนี้เริ่มตรงช่องกลางธันวาเราก็ดูมกรา
เราเราต้องเริ่มเริ่มธันวาเดือน เดือนเกิดก่อน
ใช่
เดือนเกิดธันวาที่ช่องกลางเหรอคะ
ช่องกลางค่ะแล้วทีนี้เราไม่ดูละเราจะมาดูพฤษภาเอานะเป็นจริง
อ๋อ ค่ะ
เห็นไหมคะปีนี้ตอนเดือนพฤษภาเกิดอะไรเกิดราชาโชคเพราะตอนเนี้ย
เออ แหม่มแหม่มถามคำหนึ่งค่ะสมมุติว่าแผ่นเนี้ย